เชียบใจน้องคนจึงไปรับจ้าง เดินทางรับงานที่ทางไกลไกลงานบุญเรื่องว่างานขึ้นบ้านใหม่ เจียบใจพอไปรับใจทุกงาน ราคาก็พอต่อรองกันได้ บางรายก็มาเรียกใช้ไว้ไว้ หาเหตุเพราะเป็นดีเจชาวบ้าน เชิญฟังพระท่านฟังเพลงด้วย ขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ควรทุกคน น้าตาป้า อ่อน น้องอุบลคนสวย ฝีมือแกงป่า ของมา สับรวย ลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จากลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น จากกันและอย่าลืมคนเครื่องใจ มีงานก็คงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไป ไว้ดู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มาจัดอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งชุดนะ ชุดนี้นะสำหรับอ่าท่านที่อ่างบน้อยๆนะครับ อยากได้เบส สิบแปด นิ้วถึง สี่ ใบนะ เราก็จัดให้ตามคำขอนะ ปกติเราจัดแบบตัวเต็มนะ ใช้ horn กระโถน ใช้ตู้เบสแบบจัดเต็มก็ จะหลายหมื่นหน่อย แต่ตัวเนี้ยก็ ลูกค้าขอมาในงบ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ เราจัดให้ชุดนี้นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รับงานได้เลยนะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราจะอธิบายรายละเอียดนะครับ ตัวแรกนะจะได้ตู้เบสนะ สิบแปด นิ้วกระแทกข้างนะครับ โครงปั๊มนะพันวัตต์นะ สิบแปด นิ้วกระแทกข้างพันวัตต์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระแทกข้างเป็นงานธรรมดานะครับ ก็เป็นไม้อัดนะครับ แต่ยังไม่ขอบเหล็กยังไม่อะไรนะครับ ก็เอาตามงบลูกค้านะครับผม แล้วก็ horn นะจะเป็น horn เอส เอ นะ อันนี้จะเป็น horn เอส เอ จะเป็นกระโถนกลวยเล็กนะฮะ horn เอส เอ สองปาก แล้วก็แสมจรวดสี่ดอกนะครับ แหลมจรวดสี่ดอก ก็จะได้กับเบสสี่กลางสองแหลมสี่นะครับ ก็อันนี้เอาให้อยู่ในงบ ห้าหมื่นห้าพัน ที่ลูกค้าเรียกร้องมานะครับ ในงบ ห้าหมื่นห้าพัน ที่ลูกค้าเรียกร้องมานะครับ เราก็ต้องจัดให้อยู่ในงบนะ ก็ลูกค้าต้องการปลั๊กไฟ ต้องการไมค์ลอยนะครับ ครบเลย แต่ตัวนี้เรายังไม่ได้ทำ rack ให้นะครับ อันนี้เราทำเป็นคลิปให้ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าจบเราจะทำ rack ไม้ให้นะ สายสัญญาณสายอะไรจะต่อในนี้เลย ก็จะมีปลั๊กนะครับ เอส ที แปด Storm หนึ่งตัวนะครับ ควบคุมทั้งหมดนะครับ ชาร์จไฟได้ ข้างหลังมีปลั๊กแปดตัวนะ แล้วก็ไมค์ลอยนะไมโครเทคหนึ่งชุดนะ ตัวนี้ก็เหมาะรับงานได้เลยนะ มีกล่องอลูมิเนียมให้ แล้วก็ pre-cross นะ ตัวนี้ใช้สามทาง แต่พอดี pre-cross สามทางเราหมดนะ เราเอาสี่ทางมาลองก็คือเสียงเดียวกันนะครับ แต่นี่มันเป็นสี่ทางแค่นั้นเองนะครับ ก็ตีเป็นว่า pre-cross เนี่ยสามทางหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็น power นะ เอ็ม เอ็กซ์ พันนะครับ ขับ horn สองดอก ขับแหลมสี่ดอกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ข้างหนึ่งขับ horn ข้างหนึ่งขับแหลมนะ แล้วก็เบสใช้พันสองร้อยวัตต์นะครับ ขับโครงปั๊มข้างละสองดอกนะครับ ชุดนี้ก็คือเราทำให้ตามงบที่ลูกค้าวางมา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยนะ ก็จะใส่ rack ให้สายลำโพงสายอะไรทุกอย่างนะฮะ ตู้เบสเราจะเป็นระบบ Speakon นะครับ ตู้เบสจะเป็น Speakon นะ ส่วนตู้ horn รู้สึกว่า horn มันจะเป็นแบบกดธรรมดานะครับผม terminal ธรรมดานะครับ ผมก็จะใส่ เอส เอ ให้ นะครับตูด เอส เอ ให้เลยนะครับปาก เอส เอ พร้อมโครงแบบนี้เลยนะครับผมก็เบสสี่ใบ horn สองแหลมสองเนี่ยก็คือรับงานเล็กๆกลางๆได้เลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับงบ ห้าหมื่น บาทก็จัดให้ตู้เบสแนวนี้นะส่วนใครที่จะมีงบเยอะขึ้นไปนะที่ผมจัดก็ แปดหมื่น กว่าบาท แปดหมื่น กว่าบาทก็จะได้ตู้ up ขึ้นมานะครับอ่าได้ power up ขึ้นมานะครับตัวนี้มันจะ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ก็จะได้ตู้ตัวนี้ ตู้เป็นตัวเต็มนะเห็นไหมครับแต่ข้างตัวเต็มก็คือขอบเหล็กโฟเมก้านะครับตะแกรงปั๊มโครงหล่อเงี้ยมันก็จะแพงขึ้นไปมันก็จะไปแปดเก้าหมื่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับผม horn ก็มีให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นปากเล็กเนี่ยครับปากใหญ่นะครับอันนี้ตามงบนะฮะเราต้องจัดให้ตามงบเราเราต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าเราว่าเราต้องจัดราคาให้ไปตามงบลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้ถ้าใครอยากจะจบแบบเพิ่มเพิ่ม horn อีกสองปากครับก็ผมจบให้หกหมื่นนะครับหกหมื่นก็คือได้ horn สี่ปากนะครับแหลมสี่ดอกเบสสี่ดอก power ชุดเดิมเนี้ยผมจบให้หกหมื่นแล้วกันครับตามนี้นะครับก็ประมาณนี้เลย นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวให้ฟังเพลงกันแล้วกัน
ให้น้องต้องจำฟ้า พอที่ได้การดา ออกมาตาเจอกัน เรียนเชิญเรียนเชิญนะจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวจะเต้นไปกับฝนนะครับผม ขอเสียงคนไม่กลัวฝนหน่อยเลย เราจะเปียกไปด้วยกันนะจ๊ะ เฮฮา เจากงานนาเมื่อเวลาเย็นเย็นเต่าคุยนะพอจบคุยเดินเล่นลมพัด
ก็ประมาณนี้ลูกค้าสนใจมาหลายคนนะครับเพราะว่าบางคนงบไม่ถึงแสนไม่ถึง แปดหมื่น นะเราก็เลยจะจัดตัวนี้ให้นะครับประมาณนี้ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ แล้วก็ทักเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้กับชุดนี้ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครมีงบเท่าไหร่นะครับหรืออยากจะจัดแค่ครึ่งเดียวอะไรเงี้ยครับโทรเข้ามาสอบถามผมนะผมจัดให้ได้ทุกงบวางงบประมาณมาหรือชอบตามนี้ก็ต้องเอาตามนี้เลยที่ผมจัดให้นะครับสายสัญญาณสายลำโพงฟรีนะครับ rack ฟรีครับชุดนี้รับงานได้เลยนะครับประมาณนี้วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับกับชุดสี่คูณสี่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสวัสดีครับ